ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะวันนี้พี่พชร์ไปไหนคะน้องเจิ้น
วันนี้พี่พชร์ไปติดภารกิจนะฮะเดี๋ยว
อ่า
ผมมาแทน
ดีมาเนี่ยก็ดีแต่อย่าให้อ้วนมากนะ
อ่ะตอนนี้
ช่วงนี้ตรุษจีนจะกินหมูหันเยอะไปสิ
ตรุษจีน ฮะโอ้ย happy
ข้าเป็ดข้าไก่กินเยอะสิ
ชอบมากแต่ว่าผมอดอดอาหารประมาณสองสองสามวันเลยนะพี่ก้อง
โอ้ ทำไม
จะมากินนี่ไงอุไรรัตน์เชียงใหม่ผม เอฟ ซี เลยนะแหนมแหนมหม้ออร่อยมาก
แหมหม้อเขาเลิศมากที่สุดเลยบอกก่อนนะคะ
เข้าเข้าตั้งแต่เบรกหนึ่งเลยเหรอ
กินสดๆก็ได้หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ จะทำเป็นข้าวผัดแหนมก็เลิศค่ะ เดี๋ยวเราคุยกันนะคะอุไรรัตน์เชียงใหม่นะคะเป็นอาหารเหนือเลย
ได้ ครับมา ครับ
แต่คุณอย่าอ้วนนะพี่เพราะเขาบอกคุณอ้วนขึ้นนะ
จริงเหรอ
เขาบอกแก้มคุณยุยมาก
ก็เมื่อวานเมื่อวานนี้อันนี้นอกสคริปต์เมื่อวานพี่พชร์บอกว่าเจิ้นเจิ้นเจิ้นพอดีพี่
เธอจะไปที่ไหน
พี่โลโลเสื้อผ้าขอให้พี่น้ำโทรมา
แล้วไงอีก
พี่โลเสื้อผ้าเดี๋ยวเจิ้นเดี๋ยวเจิ้นมาเอาเสื้อผ้าพี่ไปใส่ได้เลย
เยอะเหรอ
พอตัว
แล้วยี่ห้อดีไหม
โอ้น่าจะดีแล้วก็แต่บอกว่าเอ้ยเจิ้นอ่าน่าจะไม่มีไซเจิ้น
แล้วส่งได้ไหม
<laughs> ได้แต่บอกว่าพี่พชร์เอามาก่อนเดี๋ยวผมไปลดที่หลัง
แล้วของพี่มีไหมเขาแม่ทำไมไม่พี่บ้างอะ
พี่พี่ก้องเหรอ ฮะ
ทำไมเขาแม่ไม่พี่บ้าง
ผมไม่รู้เลยอันนี้ต้องเดี๋ยวมารีวิว
เดี๋ยวไปถามพี่
เอามารีวิวได้ไหมเอามารีวิวได้ไหมเนาะ
อ่ะ ได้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 
<laughs> อ่ะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวนิดนึงครับตอนนี้คือใน
ค่ะ
Twitter นี่คือมีประเด็นร้อนเลยครับกับหนุ่มคนนี้เลยกับคุณบิวเนี่ยฮะที่เป็นนักแสดงครับ
โอ้
King Porsche The Series นั่นเองครับแล้วก็จนให้เกิดแฮชแท็กนะครับก็คือบิวทำร้ายร่างกายผู้หญิงนั่นเองครับ
อืม อืมน้องบิวจักรพันธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ก้อง
คือเรื่องราวเป็นยังไงเจิ้นเอาเอาสั้นๆคร่าวๆนะ
คือ เรื่องราวสั้นๆคร่าวๆเนี่ยก็คือมีคนเหมือนมีผู้หญิงออกมาแฉนะครับว่าแบบว่าเคยคบกับหรือว่าเคยคุยกับคุณบิวนี่แหละ
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์การการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเจ้าตัวน้องบิวเนี่ยก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าจริงๆแล้วว่าคือทางบิวเนี่ยคือยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายหรือจิตใจเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครอยากทำร้ายร่างกายหรือว่าอยากโดนทำร้ายร่างกายเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองครับแต่ว่าสุดท้ายก็มีการเคลียร์แล้วนะว่าเออเราได้มีการตัดสัมพันธ์แล้วก็จบความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยฝ่ายหญิงก็ก็เหมือนมาพูดอีกนะเหมือนพูดประมาณว่าประมาณว่าเออจริงๆแล้วคือเหมือนก่อนที่ตัวน้องบิวจะจะเข้ามาทำงานในวงการเนี่ยคือตัวผู้หญิงเนี่ยเองอ่ะก็เป็นคนเขียนนิยายเป็นคนเขียนนิยายด้วยแล้วก็คือช่วยช่วยดันให้ผู้ชายเนี่ยฝ่ายชายจนได้เล่นหนังจนดัง
อืม เออ อืม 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 ในวงการ อืม อืม
แล้วก็ฝ่ายหญิงก็ช่วยเขียนบทให้เพิ่มนะครับฝ่ายชายเยอะมากเลยคือได้จะได้มีซีนแล้วก็รวมถึงช่วยส่งกระแสคู่จิ้นนะครับแล้วก็คือซื้อรถ
อืม
บี เอ็ม ให้ขับนี่ตามแหล่งข่าวบอกมานะคือซื้อรถ บี เอ็ม ให้ขับนะครับแล้วก็ให้ทุกอย่างแม้แม้แต่โดนทำร้ายร่างกายก็ไม่บอกใครนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงบอกว่าคือแต่ว่าสิ่งที่ฝ่ายหญิงคือแบบฟังเส้นสุดท้ายบอกไม่ได้ก็คือเหมือนแบบ
อืม อืม
ผู้ชายนอกใจแต่ว่าอันนี้คือเราก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วย
ก็เดี๋ยวรอให้ทางค่ายเขาออกมาเคลียร์กันแล้วกันเนาะ
ใช่เนาะแต่ว่าพอเรื่องคุ้นๆนะพี่ก้องคือพอเรื่องที่แบบเออช่วยดันเขียนบทให้มีซีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็
ดีไหมฮะ คุณกับใครคะ
ก็ฮะ
คุณกับใครคะ
คุณไม่ไม่แน่ใจนะครับของเหมือนคุ้นกับ
ส่วนมากส่วนมาก
พอตักพอ
ส่วนมากกระเทยก็คุ้นๆเรื่องนี้ทั้งนั้นแหละค่ะเรื่องราวมันซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> พี่ก้องเคยมีไหมเคยมีไหมเคยไม่ไม่อย่าพูดว่าเคยมีตบปากนะสามที
โอ้ ย
เคยคุ้นไหมกับพล็อตนี้พี่ก้อง
อุ้ยคุ้นค่ะเพิ่งผ่านมาหยกๆไม่กี่ปีมาเนี้ยค่ะคุ้นจะตายค่ะ
<laughs> โอ้ยงั้นเปลี่ยนเรื่องบิวมาเรื่องพี่ก้องดีกว่าเนอะ
แหมเรื่องธรรมดาค่ะพวกนี้ค่ะ
เรื่องธรรมดานะ
คือก็มาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเนาะคุ้นๆเนาะพล็อตคุ้นๆ
คุ้นๆนะคะ คุ้นค่ะเพราะว่าดิฉันเองก็ผ่านวงการมานานก็คงเจอบ้างนะคะ
คงเจอบ้าง
ค่ะอยากรู้ใช่ไหมคะ
จากเพื่อนอยากรู้ฮะ
อยากรู้ต้องให้รายการที่ จ่ายหนักๆชวนที่ไม่ออกเลยพูดให้ฟังค่ะ
นี่ จ่ายเทปนี้เลยนะครับพี่ก้องสามารถเลยนะครับยาวสามเทปนะฮะคุณผู้ชมฮะยังไงก็นะครับก็คือยังไงก็ฝากติดตามข่าวด้วยแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
อ่ะช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนนะฮะอย่างที่บอกไปเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ต้องพูดเลยนะว่าตรุษจีนปีนี้ก็ต้องพูดว่าทู่เหนียนต้าจีชินเหนียนคุยเลอร์
อืม แปลว่าอะไร
ทู่เหนียนต้าจีแปลว่าแปลว่าปีเถาะรับทรัพย์แล้วก็ซินเหนียนคุยเลอร์แปลว่า
อ๋อ
Happy Chinese New Year นั่นเองนะครับบอกเลยนะฮะอยากจะชวนทุกคนนะครับไปงานนี้เลยกับอลังการแลนด์มาร์คตรุษจีน
อ๋อ
Central World สุดยิ่งใหญ่ใจกลางเมืองครับกับงาน Central World The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสาม ครับรับศักราชใหม่ต้อนรับปีกระต่ายแบบเฮงๆนะฮะสามารถไปเที่ยวงานนี้ได้เลยครับพี่ก้อง
อืม อ่าบอกก่อนนะคะงานมีตั้งแต่วันที่สิบเก้าคือผ่านไปแล้วจนมีวันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ในงานก็มีการสั่งเซตไหว้เจ้านะคะมหามงคลเลยจากยี่สิบร้านดังนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีนะคะ Chinese Market อีกนะคะเรียกว่าเป็นตลาดสินค้ารวมสินค้าตรุษจีนมงคลเยอะแยะมากมายเลยนะคะเรียกว่ามากกว่าสามสิบร้านค้าเลย
ครับ ครับ
ชมศิลปะการแสดงจากงิ้วปองปาเม้งปอปามีการจะบำบัดเปลี่ยนงิ้วเปลี่ยนหน้ากาก
ครับ
นะคะมีถ่ายรูปพร้อมเช็คอินกระต่ายแปด แปดกระต่ายมงคล
ครับ
นะคะวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้ามกราคมนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็อยากรู้ก็ไปกันแต่จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก้องก็เห็นนะคะคนก็ไหว้เจ้ากันเยอะนะพี่ยนเนาะ
ครับผม ไหว้เยอะไหว้เยอะมากครับพี่ก้อง
อย่างพี่ก็ไหว้เจ้านะคะคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดหมอช้าง
ครับ
หมอช้างก็บอกให้ไหว้ตั้งแต่ให้ไหว้เที่ยงคืน น้องเจิ้นไหว้ปะ
อืม ทำงานเยอะเลยพี่ก้อง
อ๋อพวกงานเยอะข่มเงี้ยเหรอ
โอ้ยสาธุครับ
เอาเราแบบแบบทับทับเพี้ยเหรอแบบว่าเอองานเยอะ
รับปีใหม่แต่รับปีใหม่งานสี่งานแปดสาม
งานเยอะเที่ยงคืนมึงยังทำอยู่เหรอ
สามร้อยเก้าเก้าเอาข้าวไปกินเองครับพี่ก้อง
เที่ยงคืนยังทำอยู่เหรอแล้วทำงานอะไรถึงเที่ยงคืนนะเจิ้น
อ่ะ อ่าว่าสติกเกอร์ไลน์ครับทำสติกเกอร์ไลน์ใช่
อ๋อเที่ยงคืนทำพิธีกรพิธีกรบาร์ไหนยะ
เฮ้ย
<laughs> กูงงเที่ยงคืนยังพิธีกรบาร์ไหนอยู่ยะ
ครับสติกเกอร์ไลน์ ช่วงนี้งานเยอะตัดคงตัดคลิปสติกเกอร์ลงสติกเกอร์ไลน์ไงตอนนี้ผมทำสติกเกอร์ไลน์ด้วยพี่ก้อง
อ๋อเหรอไอ้คุณเอง
ของตัวเองไม่มีใครทำให้ต้องทำเอง
แล้วก็ต้องซื้อป่ะ
แจกฟรีใครใช้ก็ถือว่าบุญแล้วตอนนี้
อ่ะงั้นส่งมาให้พี่หน่อยเออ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 ก็มีไหว้กันเห็นคนไหว้กันเยอะนะดาราอะไรก็ไหว้กันเยอะนะคะที่ผ่านมาเป็นตรุษจีนใช่ไหม
ได้ครับ นะฮะ อ่ะ ครับ
อ่ะคุณเจิ้นเบรกสองไปไหน
เบรกสอง
วันนี้พี่พศไปไหนพี่พศไปธุระ
พี่พี่พศไปธุระ
พรุ่งนี้มาเจอกันแต่พรุ่งนี้นะตอนเย็นนะคะก้องกับพี่พศและน้องเจิ้น
มาเจอกัน ครับ
เราจะไปที่ตรุษจีนนครสวรรค์นะคะ
ใช่เจอกัน
ไปกับคุณกวางใช่ไหมกิมมิกนะผลิตภัณฑ์กิมมิกนะคะ
ครับ ได้ฮะ
จะไปพรุ่งนี้กับเขาเลยไปพรุ่งนี้ตอนเย็นเจอที่นครสวรรค์เช้าก็อยู่งานกันที่นครสวรรค์ตอนเย็นตอนเช้าด้วยวันพุธ
ครับ ใช่ครับ ใครที่อยู่นครสวรรค์นะครับสามารถไปทักทายได้ขอถ่ายรูปได้ทักทายได้เนาะแฟนคลับเนาะ
อืมถ้ากันละกันอย่าลืมนะคะ
ได้ครับอ่ะ
เดี๋ยวอายเขา
<laughs> ช่วงเบรกที่สองครับนี่เป็นมูที่นี่เลยครับกับวัดกระทุ่มเสือปลานะครับที่อ่อนนุชคือวันนี้ก็ปังมาก
โอ้ยมีวัดนี่อะไรดีแล้ว
วันนี้ดีทุกอย่างนะจริงๆตอนหลังๆนะผมว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดได้ก็คงว่าโอ๊ยเจิ้นมาอีกแล้วอ๋อไอ้หนุ่มนี่มาแล้วแต่ว่าวันนี้ปังจริง
อืม เออ คือเธอจะไหว้อะไรก็แล้วแต่แต่เธอต้องทำตัวให้ดีด้วย
กลับมางานแน่ ครับ
หนึ่งเก่งสองต้องผอม
ครับ เก่งเท่าไหร่อ้วนก็ไม่ได้ใช่ไหม
คือ มึงจะไหว้วัดไหนก็มีเหมือนกันหรอกเจ้าถ้าเกิดมึงไม่ผอมใช่ไหม
อ่ะมันก็งั้นผมขอวันหนึ่งเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี นี่เลยอุไรรัตน์เชียงใหม่เพราะว่าแหนมหม้ออร่อยมากจริง
เออ เบรกสามต้องไปเจออุไรรัตน์เชียงใหม่บอกของของเขาอร่อยทุกอย่างไส้อั่วไส้เอ๋อเขาเนี่ยเลอเลิศมากเลย
อร่อยจริง ครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ
อ่ะ ก้องซดพชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาไหว้ขอพรมูเตลูวัดที่สวยย่านอ่อนนุชนะครับแล้วก็ขอพรเรื่องอะไรก็ได้นะฮะหลายคนสมหวังและก็กลับมาแก้บนอย่างไม่ขาดสายเลยบอกเลยวัดนี้นะครับได้รวบรวมทุกศาสตร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายจีนสายไทยเรื่องโชคลาภรวมถึงพิพิธภัณฑ์พุทธประวัตินะครับที่ได้รวบรวมปางพระพุทธรูปนะครับกว่า แปดสิบ ปางนั่นเองครับผมบอกเลยครับวันนี้หลายคนที่มาแล้วจะพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยครับว่าวัดสวยมากครับแล้วก็วันนี้หลายคนผมเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักหรือไม่คุ้นเคยหรือหลายคนจะไม่ได้ยินชื่อวัดนี้มาก่อนนะครับนั่นก็คือวัดกระทุ่มเสือปลานั่นเองครับเดี๋ยวเราไปไหว้และไปมูกันเลยครับ มาถึงจุดแรกที่ห้ามพลาดนะครับที่หลายๆคนนิยมมากราบไหว้ขอพรและมักจะสมหวังกลับบ้านนะครับและก็กลับมาแก้บนด้วยไข่นั่นก็คือวิหารหลวงพ่อโสธรครับตั้งอยู่ในอุโบสถหลังเก่าของวัดครับที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่สามเลยนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบเก๋งจีนบวกกับสถาปัตยกรรมไทยแท้ฮะโดยตั้งในฮวงจุ้ยหัวมังกรครับจึงทำให้มีพลังและอำนาจมากนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของวัดนะฮะนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเสืออายุหนึ่งร้อยกว่าปีครับเป็นรูปปั้นจากปูนขาวตัวเป็นคนแต่หัวท่านเป็นเสือครับเรื่องชื่อความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีประวัติความขลังที่ยาวนานนะครับชาวบ้านมักจะมาบนบานด้วยผลไม้ห้าอย่างและข้าวเหนียวมูนครับต้องบอกก่อนว่าครับที่นี่ไม่มีความเชื่อเฉพาะเจาะจงครับแต่เป็นการมาขอพรที่ให้ได้สมดังปรารถนาที่ต้องการไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามสามารถขอได้หมดเลยครับคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางบ้านก็สามารถขอพรได้เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับและเราก็อยู่จุดมูอีกหนึ่งจุดนะครับที่ชาวบ้านแถวนี้บอกเลยว่าให้ความเคารพนับถือมากเพราะว่าจะให้โชคให้ลาภนั่นเองครับด้านในเลยฮะนี่ครับกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับหรือว่าแม่นางไม้นั่นเองครับรวมถึงไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วก็ยังมีกุมารด้วยนะครับที่ให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านแถวนี้รวมถึงผู้คนที่มาไหว้สักการะครับงั้นเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ก็ช่วงปีใหม่นะครับแล้วก็ใกล้กับเทศกาลปีใหม่ของชาวจีนนะครับวิหารด้านหลังผมนะครับคือวิหารเทพประธานพรนะครับวิหารนี้สำหรับท่านใดที่เกิดปีชงหรืออยากจะสะเดาะเคราะห์หรืออยากจะมาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับต้อนรับปีใหม่จีนก็สามารถมาได้นะครับด้านในก็ประดิษฐานนะครับองค์เทพจีนเยอะมากนะครับมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่เป็นองค์ของจีนนะฮะแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับสามารถไปไหว้ขอพรให้ปังๆตลอดทั้งปีได้เลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดเลยนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปแปดสิบปางนั่นเองครับซึ่งผมเชื่อว่าแต่ละปางคุณผู้ชมและรวมทั้งผมไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ มีปางประทับเรือด้วยนะครับ มีหลายปางมากเลยครับ และนี่ครับมีอีกหนึ่งปางนะครับปางพยาบาลิสุขอาพาธนะครับซึ่งเป็นปางที่ นี่ครับ taking care of the sick monk นี่ นะฮะปางนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับซึ่งที่นี่นะครับได้รวบรวมในแต่ละปางครับซึ่งอ้างอิงจากนะครับพุทธประวัติทั้งหมดเลยนะครับรวบรวมไว้แปดสิบปางเลยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ใครที่อยากจะทราบหรือว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์เรียนรู้ได้เลยครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมามูนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปวัดสวยๆขอพรได้ทุกศาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธร ศาลเจ้าพ่อเสือ แม่ตะเคียนทอง หรือวิหารประธานพรไหว้สายจีนนะครับ แล้วก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติด้วยที่พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป แปดสิบ ปางครับ ก็สามารถมาได้ที่วัดกระทุ่มเสือปลานั่นเองครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ดู อี พี นี้และขอพรประสบความสำเร็จ หรืออยากมาไหว้ด้วยตนเองเรียนเชิญได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่สตูดิโอกันเลยครับ
ก้องซดพชร์มู กลับมาแล้วค่ะ
ครับ
ปรบมือหน่อยค่ะ ดิฉันนะคะดิฉันกับดิฉันดิฉันกับดิฉันกับผู้ที่ commentator แล้วก็คุณจิ๊บจากร้านไหนคะเจิ้น
และอุร้านอุไรรัตน์เชียงใหม่ครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ต้องพูดว่า สวัสดีเจ้า
อ่า
สวัสดีเจ้
เอออู้กำเมื
ดีค่ะ
า
อง
อุไรรัตน์เชียงใหม่มีประวัติยาวนานมากี่ปีคะ
เจ้า ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ประมาณเกือบสิบปีแล้ว
เกือบสิบปีแล้วพี่ก้อง
ใช่ค่ะ
ถ้าของเขาไม่อร่อยจริง อยู่ไม่ได้
ใช่ฮะ
ตั้งมาปีนี้ก็เจ๊งแล้วอันนี้อยู่เป็นสิบปีแสดงว่าต้องอร่อยจริง
เป็นสิบปี มาก
วันนี้ commentator เรามาจากสามภาคภาคไหนคะ ภาคไหนคะ
ภาคเหนือเจ้า
ภาคไหนคะ
ภาคอีสานเด้อค่ะเด้อ
อ้าววันนี้มาสามภาคเลยนะคะ
เดี๋ยวมาชิมกันนะเดี๋ยวมาชิมกันนะฮะ
ค่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวเราแนะนำอาหารก่อนเลยก่อนจะแนะนำอาหารนะคะขอบอกก่อนวันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษของเราคืออะไรคะพี่จิ๊บ
ครับ
โปรโมชั่นซื้อครบ ห้าร้อย บาททุกรายการนะคะ รวมกันได้นะคะ แถมน้ำพริกหนุ่มกระปุกเล็ก หนึ่ง กระปุกนะคะห้าสิบ
ครับ
บาทค่ะปริมาณ
อ่า
หนึ่งร้อย กรัมค่ะ
อ่ะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลยนะคะถ้าเกิดกรุงเทพนะคะอยากโทรก็โทรที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า หก สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า หรือสแกน คิว อาร์โค้ดก็ได้เจิ้นขาถ้าเชียงใหม่เบอร์อะไรคะ
ครับ ถ้าเชียงใหม่นะครับเบอร์นะฮะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามสองสองศูนย์เก้าแปด
สองสองศูนย์ เก้าแปด
เก้าหนึ่งค่ะ
อ่า เก้าแปดเก้าหนึ่งนะคะ
เก้าหนึ่งครับเดี๋ยวย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์เก้าสาม สองสองศูนย์ เก้าแปดเก้าหนึ่ง ครับ
อ่ะวันนี้นะคะเรามีชุดพิเศษนะคะเป็นชุดขันโตกเมืองนะคะ
ครับ ได้ เดี๋ยวผม
มอบให้กับ commentator ลองชิมก่อน
ออเดิร์ฟ
นี่ฮะโอ้โห
เลยนะคะ
จัดแน่นจัดเต็มเลยครับอืม
จัดแน่นจัดเต็มมากสวยมากนะคะในชุดนี้ก็มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์ของทางอุไรรัตน์เต็มไปหมดเลยนะคะ
ใช่ฮะ
ซึ่งทาง commentator จากสามจังหวัดเรานะคะ
ครับ
จะลองชิม <laughs> โทษนะคะชิม
ชิม
ชิมค่ะ
ชิมนะคะไม่ใช่ชิมไม่ใช่ไม่ใช่แดก
อิ่ม
ชิมค่ะ
<laughs> ชิม
ชิมค่ะไม่ใช่แดกค่ะ
งานชิมงานชิมนะฮะ
อ่ะพี่จิ๊บค่ะแนะนำสินค้าค่ะ
สินค้าของเรานะคะ ก็จะมีน้ำพริกหนุ่มนะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมค่ะจะเป็นรสเผ็ดน้อย
อ๋อ
และทางนู้นจะเป็นรสเผ็ดมาก
อันนี้ใส่ปลาร้าไหมคะ
อ๋อ
ตัวนี้ไม่ใส่ปลาร้านะคะ เป็น original เลยค่ะ
อ่า อันนี้เผ็ดน้อย
ครับ
ตัวนี้เผ็ดน้อยนะคะ
อันนี้เผ็ดมาก
ครับ
อ่ะ
นี่
แล้ว
กระปุกเท่า
แล้วก็
ก็
ไหร่คะพี่หนุ่มกระปุกเท่าไหร่กระปุกเท่าไหร่
น้ำพริกหนุ่มจะมีกระปุกเล็ก ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็กระปุกใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ
ครับ
ร้อยหนึ่งนะคะ
อ๋อร้อยหนึ่งได้
หนึ่งร้อย
แช่
เยอะมาก
บาท
ตู้เย็นได้ใช่ไหม
แช่ตู้เย็นได้ค่ะ อยู่ในตู้เย็นได้สามวันนะคะ
อ่า ค่ะ
อยู่ในช่องฟรีซได้สองเดือน ของเราตำใหม่สดทุกวันค่ะ
อ๋อแล้วพริกจากทางเหนือเลย
ครับ
พริกจากสวนเลยค่ะ เก็บ
จ้า
อ่า
จากทางเหนือทำใหม่ทุกวันค่ะ
เด็ดมากเด็ดเด็ดอ่ะต่อ
ครับ แคบหมูอะฮะแคบหมู
แค่หมูของเราก็จะมีแบบไร้มันนะคะตัวนี้ไม่มีมัน
อ๋อนี่แบบไร้มัน
และมันกี่บาทคะ
ค่ะ มันน้อยนะคะ
ครับกี่บาทครับ
กี่บาทคะถุงอะไรคะ
ขายไงฮะ
ไร้มันจะมีถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ถุงก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ มันน้อยค่ะ
ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะมันน้อยค่ะ
มันน้อย ครับผมนะฮะ แล้วแบบนี้นะฮะ
แบบนี้ก็จะเป็นแบบดั้งเดิมติดเนื้อติดมันค่ะตัว
ขายไหม
ครับราคาล่ะครับ
นี้ ราคาถุงเล็กนะคะหนึ่งร้อยบาท
โดนหนูป่ะ
ถ้าถุงใหญ่แบบนี้นะคะสองร้อยบาท
อ๋อครับ
อันไหน
ค่ะ
ครับผมนี่
คะ
ปริมาณสองร้อยกรัมค่ะ
ฮะ นี่ครับ ผมแบบนี้แบบดั้งเดิม
แบบดั้งเดิมค่ะ original เลย
และ ถ้าแบบกระจกล่ะครับ
แบบกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นสามชั้นสไลด์แบบเบคอนนะคะ
ครับ เท่าไหร่ครับราคาถ้างั้นนี้ฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้ถุงละสองร้อยบาทค่ะสองร้อยบาท
สองร้อยบาทเนาะ
อืม
นะฮะทางร้าน
คุณจิ๊บคุณจิ๊บแคบหมูมีมันนี่มันรสนะ
ใช่ค่ะ
นี่จิ้มเหมือนน้ำพริกหนุ่มนี่มันอือ
แต่ว่าผม
อร่อยมาก
ผมลดความอ้วนผมเอาแบบไร้มัน แต่ดูก่อน
อื
<laughs> แบบไร้มันนี่ฮะนี่ครับคุณผู้ชม
ม รสเอาต่อ
แบบแล้วนอกจากเมนูแคบหมูแล้วครับ
นอกจากมีเมนูแคบหมูแล้วก็จะมีไส้อั่วค่ะ
ยังมีนู่น ไส้อั่ว
ไส้อั่ว ตัวนี้จะเป็นไส้อั่วสมุนไพรนะคะ
อืม
เอ่อราคาขายค่ะ
อืม
กิโลกรัมละสี่ร้อยแปดสิบบาท
ครับ
ค่ะ หนึ่งร้อยกรัมห้าสิบบาทค่ะ แพ็คนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ
อ่าแพ็คไหนฮะแพ็คนี้หนึ่งร้อยบาทเหรอฮะ
แพ็คนี้หนึ่งร้อยบาทค่
ครับ
อ๋อเก็
ะ
ผม
บได้กี่วันฮะ
อันนี้แช่ช่องฟรีซอยู่ได้สองเดือนนะคะสา-
อืม
สามารถเก็บเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ
ครับ
อืมอืม
พี่ก้องแต่สิ่งที่ผมชอบมากเลยนะคือนี่เลยผมเป็น เอฟ ซี แหนมหม้อ
แหนมหม้อเขารส
ตัวนี้แหนมหม้อ
แหนมหม้อคือดีมาก
มาก
ดีมากแหนม
นี่ไส้อั่วนะไส้อั่วเนี่ย
ไส้อั่วก่อน
หนาแน่นี่สมุนไพร
อืม
อ่ะแหนมหม้อแหนมหม้อ
แหนมหม้อขายให้ครับ
ตัวนี้แหนมหม้อนะคะครึ่งกิโลค่ะ
ข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวข้าวเหนียว
สองร้อยบาทค่ะ
<laughs> อุ้ยของหาข้าวเหนียวเหรอครึ่งกิโลเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็จะมีปริมาณ สองร้อยบาทค่ะครึ่งกิโลสองร้อยบาทนะคะอันนี้ก็เล็กค่ะ
สองร้อยบาท ครับ
สองร้อยห้าสิบกรัม
ทำเลยมะ
อ๋อ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ทำข้าวผัดได้
ข้าวผัดได้
กินสดๆกับถั่วบีบมะนาวนิดนึงซอยผักชีใส่พริกโอ้
ครับ อือหือ
อร่อย
คือ
my
มาก
อร่อยจนต้องกราบจริงๆครับพี่ก้องจริงๆอันนี้
god
เอฟ ซี นะฮะ
กินอย่างนี้เสร็จปุ๊บอย่าอยู่กับแฟนเขาเผื่อเลอ
ครับ เฮ้ยแฟนชอบแฟนชอบ target target
ต่อไปเลยคะ
ครับต่อไป
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มเผ็ดมาก
เออ
ครับ
ตัวนี้เผ็ดมากๆค่ะ
ผมถามหน่อยสิจริงๆแล้วผมเป็น
อืม
เอฟ ซี มากเลยนะผมเคยกินไส้อั่วเห็ดเผาะอร่อยมากพี่ก้อง
มีเทศกาล
มีไหมมีไหม
มีค่ะ จะมีตัวตอนนี้จะมีช่วงเทศกาลต้องรอเทศกาลเห็ดเผาะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่เราตุนไว้หมดแล้วค่ะ
อ๋อ หมดแล้วเหรอต้องรอประมาณเดือนไหน
ค่ะ ต้องรอประมาณปลายฝนต้นหนาวค่ะอีกทีหนึ่งค่ะ
เอาไปฝนต้นหนาวว้า
มาต่อที่ commentator
commentator มา
จากภาคเหนือค่ะรสชาติเป็นไงบ้างคะเอาไม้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 
ภาคเหนือ ขอขอเป็นขอขอเป็นภาษาเหนือภาษาเหนือ
ภาคเหนือนะเจ้ากลิ่นคู่น้ำพริกหนุ่มเจ้าไส้อั่วไส้อั่วกลิ่นคู่น้ำพริกหนุ่มอ่ะ
เจ้า เจ้า ครับอ่า
ลองเลยเจ้า
ลองเลย
อืม
ลำขนาดเจ้า
ล้ำขนาดเจ้า
คนเหนือจะบอกเหมาะเหมาะขนาด
เหมาะ
ไม่ตอแหล
ฮะ
อ๋อไม่มีค่ะแม่เหมาะขนาดเจ้า
<laughs> ไม่มีเหมาะ เงาะอ่ะ
ลำ
ตัวแทนภาคใต้ครับภาคใต้
อ่าภาคใต้นะคะต้องบอกเลยว่าชอบมากกับนี้เลยค่ะแหนมหม้อค่ะ
เป็นภาษา
คือสองชิ้นไปเลยค่ะคุณขา
ครับ
อื ม
ทำยังใกล้ไหม
ร้อยอย่างแรงค่ะ
เออ
ร้อยอย่างแรงครับอ่ะ
กินปุ๊บนะคะ ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
อืม
ต่อไป
อันออกอ่ะภาคอีสาน
ข้าวหลาม
ภาคอีสานค่ะคือชอบมากคือแคบหมูแบบไร้มันเออแบบมีมันแบบนี้แล้วก็ไร้มันก็คือหอมมากแล้วก็แบบมันไม่เหม็นไม่เหม็นน้ำมันเลยเนาะแบบว่ามันคือรู้เลยว่าใหม่จริงๆ
ค่ะ
คือเวลากินแคบหมูอะค่ะปกติแล้วจะจะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นแล้วก็บางทีจะแข็งจะเคี้ยวไม่ออกอะไรอย่างนี้แต่ที่นี่คือแบบว่าไม่มีปัญหานั้นเลยปกติแล้วกินอาหารเหนือต้องขึ้นไปที่เชียงใหม่อร่อยแน่ๆแต่ตอนนี้คือยกมาไว้ที่นี่แล้วแล้วก็สั่งเยอะเลยส่งแบบทั่วประเทศเลยนะก็ว่าได้เนาะตอนนี้
อ่า
อ่า
กรอบมากด้วย
กรอบมากด้วยยังไงคะ
กลับมาด้วย
กรอบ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 
อร่อยไหม
อร่อยจนต้องกราบ
กรา บ
เรียกได้ว่าการันตีโดย commentator แบบนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถสั่งได้เลยนะครับขึ้นเบอร์โทรนะฮะสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับหรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า นะครับที่กรุงเทพและปริมณฑลหรือใครที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง นั่นเองครับผมโปรโมชั่น
โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นของเรานะคะ ซื้อครบ ห้าร้อย บาทนะคะ รวมทุกอย่างนะคะ แถมน้ำพริกกระปุกเล็ก หนึ่ง กระปุกนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ
ครับผมนะฮะนะฮะบอกเลยครับ
อ่ะ แหนมหม้อแหนมหม้อ
แหนมหม้อ
เสียดายไม่มีข้าวเหนียวเนาะ
อืม
ถ้ามีข้าวเหนียวนะพริกนะพริกสดนิดนึงนะ
อืม
มะนาวบีบนะเออรสไหมคะ
เลิศค่ะ
เลิศ
อ่านี่ไงพี่ก้องมีพริก
เอาใหญ่ไปนั้นใหญ่ไป
ตอนนี้นะคะ มีร้านประจำอยู่ที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม ชั้น G นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ชั้น B แล้ว แล้วก็อีกที่หนึ่งแฟไอไอคอนสยามนะคะลานเมืองสองนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดอยากไปใกล้ๆนะคะเป๊ะๆเลยเนี่ยเรียกแน่นอนเลยวันที่
สามารถ ซื้อได้เลยค่ะ
สิบหกถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ครับผม ใช่ฮะนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกถึงยี่สิบสองนะครับสามารถไปซื้อได้เลยนะครับอร่อยมากจริงนะครับนี่แหนมหม้อคุณผู้ชมคือใครไม่รู้สั่งอะไรสั่งแหนมหม้อก่อนเจิ้นการันตีอร่อยมากจริงๆนะฮะอร่อยจนต้องกราบจริงผม เอฟ ซี เลยนะฮะสุดท้ายนี้นะครับขึ้นเบอร์โทรสแกนไลน์ได้เลยหรือว่าติดตามข่าวสารได้ที่
พี่จิ๊บ
Facebook Fanpage นะ
ค่ะ
อยากกินแบบเผ็ดน่ะ
ไส้อั่วเห็ด
ตักให้อ่ะ
จิ้ม
เผาะอร่อยมากแล้วอร่อยจริงๆขนาดปีนี้ตุนไว้นะขายหมดแล้วต้องรอฝนอยากให้ฝนมาไวๆเลยปีนี้อยากกินไส้อั่วเห็ดเผาะอร่อยมากจริงนะฮะ
จิ้มได้เลย
อ่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฝั่งนู้นดู
นะคะ
enjoy มากแล้วนะครับผมนี่นะครับก็ enjoy เหมือนกันนะครับยังไงใครที่สนใจอย่าลืมนะครับสั่งได้เลยนะครับกับอุไรรัตน์นะครับเชียงใหม่นะครับอร่อยทุกเมนูจริงๆฮะ
ได้ไหม ได้แล้วค่ะ จัดจ้าน
พี่ก้อง อร่อยไหม
อืมเผ็ดแบบเผ็ด
ชอบเผ็ดน้ำกว่าเหรอ
เผ็ดเผ็ดจัดนะครับแบบ
นะอ่ะคุณจิ๊บฝากอีกทีครับเดี๋ยวผมขอขอกินนี่ก่อนคุณจิ๊บฝากเลยฝากร้านฝากร้าน โทรได้เบอร์อะไรฮะ
เบอร์อะไรครับพี่กิ๊ฟ
โทรได้เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า หกสามหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ครับผม
แล้วก็ร้านที่เชียงใหม่นะคะ ชื่อร้าน Lamdee MeeSook By อุไรรัตน์เชียงใหม่อยู่อำเภอสันทรายนะคะ อยู่บนถนนเอ่อเชียงใหม่พร้าวค่ะ หาง่ายๆเลยนะคะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ค่ะสามารถจองโต๊ะได้เลยค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดนะคะโปรโมชั่นห้าร้อยบาทแถมกับน้ำพริกหนุ่มกระปุกเล็กหนึ่งกระปุกไม่รวมค่าจัดส่งนะคะถ้าเกิดรวมด้วยไม่ไหวค่ะแม่ค้ารับไม่ได้ค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณจิ๊บค่ะขอบคุณ commentator
ครับ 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 ขอบคุณมากคร
ค่
จากสามจังห
ับ
ะขอบคุณนะ
วัดค่ะขอบคุณ
ครับ
คะ
ค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ
อ่ะพรุ่งนี้ครับ ตอนเย็นอย่าลืมนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นครสวรรค์กันนะทุกคนนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาของรายการก้องซดพชร์มูแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ